วันนั้นอาบเลือดกำชัยวันนี้เป็นยังไงแข้งทักมาก่อนเลยสำหรับแทนนี่เขาขวาเขาซ้ายตีเข้ามาขวางชาญเดช โชคนทีชาญเดชโชคนที ตี โอ้ยมาแต่ละเม็ดแต่ละดอกมาเลยมันแลกกัน มาสู้กัน มันจะไปยากอะไร มันง่ายนิดเดียว นายมาเราไปนายให้เราคืน ให้อะไรคืนไอ้นั่นแหละครับ ประเภทงดเชื่อเบื่อทวง มีแจกก็ต้องมีแถม มีจ่ายก็ต้องมีทอน ข่าวของโชคนทีตีคืนครับ ชาญเดช ชาญ โชคชาญ ชาญ ชาญกับโชค เม็ดนี้ศอก โอ้ยจะเอาคืนยิงมาเสียบหน้าท้อง
โอ้โห
จังหวะมันโดนกันได้ครับดู โอ้โห ดูครับ ยกนี้ยกที่3ครึ่งทางเท่านั้นครับอีกยาวไกล
โอ้โห
มันอยู่ที่ระบบหายใจครับ
คู่นี้คู่เดียวคุ้มเลยคุ้มเลย แดงชาเดชชาเดชเสียบ
โอ้โห
โชคนทีตีโชคนทีตีชาเดชเสียบยัดซ้ายโชคนทีแดง
เริ่ มจะฟื้นเริ่มจะฟื้น
แต่ว่าวัดเมืองย่าวันนี้ไม่น่าจะฟื้นแล้วครับ นี่ครับ
เนี่ยครับศอกงัดเข่ามา
บอกแล้ว นี่ครับ โอ้ยจะเบียดเขาแต่ว่าเสียจังหวะนิดนึง
อ้าว จังหวะเกิงศอก โอ้โห งัดศอกมาโชคนทีเสียบเสียบ ชาญเดชตีโชคนทีตี
โอ้โห นี่ครับโอ้โห
ดู
โอ้โห
มาเลย
โอ้โห ปะทาย ปะทายซาตาย ดูครับ
โอ้ยใครจะเหนียวกว่าใครดู สุดยอด เดินต่อครับชาญเดชเสียบเข่า ล็อกมาตี โชคนทีขวางชาญเดชตีโชคนทีเสียบ ต่างคนโดนมา
ดูครับ
เสียบคืนเสียบมาศอก
ใส่มะละกอลงไปคุณก้อง
เข่า
ใส่มะละกอลงไปอันนี้ใส่เข่าลงไป
ศอก โอ้โห
ใส่เข่าลงไปครับ
ใส่เข่าครับ
โอ้โห
มะละกอไม่มีเข่ามาเข่ามา
นัดแรมซี่ ปาเขียดนัดแรมซี่เสียโอ๊ตโคราชอยู่ไม่ได้แล้วเอาเสียไป โจโกศลอยู่ไหนโจโกศล
โอ
เสียม้า
ย
ดูอึด
โกงเสียบอุ้ยโกง
อึด โอ้
ปล่อยมันเลยครับ ถึงเวลาปล่อยของแล้วรวบตี ชาญเดชดัน เข้าสามเหลี่ยมกรรมการกดลบแกะออกมา ชาญเดชแดงโชคนทีน้ำเงิน นะครับลูกสกรูถอยหลังครับ โอ้โห โดนหนักหนักแรงแรงครับ โอ้ โชคนทีชาญเดช จังหวะสุดท้าย ดูเหมือนจะเหนื่อยลง ตีเคาะไปเรื่อยครับ ตีจิกตีให้อยากจะงัดศอกมาสู้ครับ โชคนที ชาญเดช กึ่งแข้งกึ่งเข่า
ชกกันได้สมศักดิ์ศรี
ถือว่าชนะ
เลยทีเดียว
แพ้ใช่ถูกต้องครับแพ้ชนะยังไม่รู้แต่ที่รู้คือชนะใจผู้ชมนะครับชกอย่างนี้
นี่ครับ
แพ้ชนะไม่มีใครเขายกนี้ครับโชคนทีต้อง เปิดเกมเดินเข้าหานะครับในขณะที่โอ้ยยันทีเดียวนี่โอ้ล้มทั้งยืนเลยครับ ทางด้าน โชคนที
ปีเล่นกองรัวแล้ว อยู่นี่ครับสัญญาณสงบศึกของทั้งคู่เนี่ย
มาถึงครับ
ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายครับ ทราบผลแพ้ชนะท่านที่ให้เกียรติคาดเข็มขัดให้กับนักมวยคู่นี้ก็เรียนเชิญครับ ท่านดร.สิทธิพรสุวรรณกลางนะครับ ให้กับผู้ชนะนะครับ กรรมการรวบรวมใบคะแนน นะครับ ชูมือไปที่ มุมแดงครับชาญเดช ก.อดิศรชนะไปโดยเรียนเชิญครับ ผมได้